พี่โกเล่นซะแล้ว เล่นอะไร ใครพิมพ์อะไรมา ใส่ลูกเดียวเปรี้ยวนะ น้ำลายสอเลย อยากมาก็พิมพ์ดีๆ เมื่อคืนนี้ต้มยำเนาะ เออ ลืมเอาไว้นั่นเลย จะอร่อยกว่ากันนะ เดือดพุ่งๆ เลย ถอนแก๊สนะ เอาพริกเผาละลายลงไป กินข้าวอยู่ นี่ก็จะกินให้กันนั่นแหละ กินก็จะขึ้นบ้านนอนด้วยกันนะวะ กินให้แซ่บเลยจ้า ดีแล้ว เจออะไรไม่เจอ เจอกับระบบ อะไรพริกเผาใส่ ใส่นมจืด ต้มธรรมดานะ ไม่ได้ต้มยำนะ ต้มธรรมดา ขอให้เอาไอ้นั่นใส่เฉยๆ เอาพริกเผาใส่เฉยๆ ไม่ให้มันกีกลิ่น โอเค ต้มมากก็ไม่อร่อย ต้มมากก็ ปลาไป ซื้อปลาสวายแต่โลตัส ถูกมาก ถูกกว่าตลาดนะ โอ้ ถ้าต้มหมดจะกินหมดเหรอ แต่ว่าแบ่งเลยนะ ต้มให้หมดเลย หัวด้วย ไม่รู้แหละว่าเขาเอามาจากหน้าวัดหรือมาแต่ไหนไม่รู้นะ ของโลตัสนะ ไม่ แม่เขากินไม่ให้ ไม่นี่ ต้องต้มให้แม่เขา บางคนก็เลี้ยงนะ ไม่ใช่เรากินเอง เราน่ะกินแล้ว กินปลาหมอไปแล้ว ยังปิ้ง ยังปิ้งอีกเต็มเด็กปิ้ง เต็มเด็กย่างอ่ะ แม่กินหมดไปแล้วจานหนึ่งอะ เหลือไปให้กี่ตัวก็ไม่รู้นะ เขาชอบกินปลาเนื้ออ่อนไง เขาไม่กินเหมือนเรา เราไม่กินเหมือนเขา ป่นใส่แมงดาบ่ อยากกินอยู่ อยากกินป่นใส่แมงดา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาปลาช่อนอยู่ มาป่นใส่แมงดากิน นะคะ ก็ต้มไปเรื่อยๆ นะคะ เดี๋ยวก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ตักเก็บแล้ว อร่อยนะ อย่าหาว่าไม่บอกนะ อร่อยนะ <laughs> เลยบอส แม่เราอุตส่าห์ชอบแมงดาอยู่ มาเลิกเป็นยังไงวะ สาชอบแมงดาอยู่ เดี๋ยวสูตรเป็นเอง จะทำไงก็ทำนะต้มไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวสุกก็ปรุงแล้วยกแล้ว ตำพริกก่อน ต้มไว้ให้แม่พรุ่งนี้ทำกับข้าวไม่ทัน ตื่นสายตื่นมาไม่ทำอะไรบ้าง นะคะ น่าทานไหมคะ เกือบเค็ม มะขามยังไม่ออกรสเลย ไหนนะมะขาม มะขามเม็ดหนึ่งนะลูกหนึ่ง ถ้าไม่เปรี้ยวใส่สองลูกนะจะบอกให้ ระบบอ่านด้วยนะ ระบบมันไม่คิดที่จะทำแก้ไขช่องที่เขาเมนใต้คลิปไม่ได้เหรอ อย่าพูดเลยเรื่องระบบ <laughs> ลงชุมชนสิคะ ลงชุมชนสิคะใส่มะขามไปอีกมั้ย อ๋อ หยุดแล้ว บอสก็ลงชุมชนสิคะ ผ่อนแก๊สนะคะ ออกออกพอแล้ว <laughs> มาเดี๋ยวสุจะตำส้มตำไหมนะ ตำส้มตำขนมจีนไหมนะทีนี้ เอาแค่นี้พอยังไม่ต้องกินเยอะ เราก็ได้แล้วนะคะต้มยำปลาสวาย ต้มให้คนแก่นะคะ เขาชอบปลาเนื้ออ่อน อาทิตย์นี้ไม่ได้ซื้อปลานะ ไม่ได้ซื้อปลาบึกไง เห็นอยู่แต่ไม่ซื้อ ปลาบึกก็โลละ60 บาท ปลาสวายก็โลละ45 บาท มันลดราคาวันนี้ทุกวันโล50หันกล้องมาทางนี้ได้ไหม ปลาบึกโลละ60 บาท วันพุธไม่ได้ซื้อไงบอส ก็เลยได้ซื้อปลาสวายเขากินแต่ปลาอย่างนี้ ปลานิลกินมากก็เบื่อ เออไม่รู้สิค่ะยังไม่เคยทอดสักที ถ้าเป็นส้มปลาส้มน่ะเคยทอดอยู่อร่อย ที่เขาทำปลาส้มน่ะอร่อย เคยทอดอยู่ แต่ ทอดสดๆอย่างนี้ยังไม่เคยกิน อาบขมิ้นเหลืองทั้งตัวเลยเห็นไหม อาบขมิ้น ถูขมิ้นแล้วก็อาบ เมื่อวานซื้อปลาตัวจิ๋วๆทอดมากินอยู่ <laughs> เนี่ยแกว่าอยู่ น่าทานมากเลยค่ะคุณ <laughs> ดีนะไม่ออกชื่อด้วย คุณ อะไรนะอ่านชื่อไม่ได้ขอบคุณนะคะ อ่านไปก็ไม่ถูก ดีไหมนะไม่ออกชื่อพี่เหน่งชอบปลาอะไร <laughs> จะตัดจะเอาส้มตำไหมถ้าเอาจะก็จะหันกล้องมา ปลาสวายบางเอาไว้นี่ก่อนนะคะ40เดี๋ยวเรามา เอากล้องมาสั่งส้มตำแป๊บหนึ่งนะคะ